ตัดค่ะตัด ตัดเอาอันที่ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะโอ้ยอันนี้ป้าอ้นขอนี่ค่ะ อวบๆอย่างนี้ เอากลุ่มนี้พอคำเลยค่ะ เล็มเฉพาะอัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ เจอรุ่นพอคำอีกแล้ว แต่ก็ยังพอได้ดอกตะมุตะมิไว้กินสุกี้ให้แซ่บๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ป้าอ้นก็ยังอยู่ในป่าตามล่าหาเห็ดนะคะ และตอนนี้ป้าอ้นก็เจอนี่ค่ะ เบบี้เห็ดนางรมนะคะ ไหนๆป้าอ้นก็เดินมาไกลแล้ว เดี๋ยวป้าอ้นจะตัดรุ่นที่แบบ กรุบกรอบ กลับบ้านค่ะ มาตัดกันเลยนะคะ ตัดค่ะตัด ตัดเอาอันที่ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็กินค่ะ กรุบกรอบให้ดูค่ะ โอ้ยขาวจั๊วะสวย ไปถึงบ้านก็ไม่ต้องทำความสะอาดให้เยอะ นี่ค่ะ อืม สุกี้มื้อนี้ เดี๋ยวอันน้อยๆป้าอ้นก็ปล่อยไว้นะคะ ก็อย่างว่าค่ะ เอาอันที่กินได้พอกินค่ะ อันนี้ก็จะปล่อยนะคะ นี่ค่ะ มันดึงยากค่ะ ก็ตัด ถ้าดึงยากขนาดนั้นก็ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยหล่น เดินเข้าป่าลืมทา ลืมลืมฉีดสเปรย์กันยุง โอ้ยอันนี้ป้าอ้นขอนี่ค่ะ อวบๆอย่างนี้ เอา ตัด โอ้ยหล่น เดี๋ยวป้าอ้นเก็บเอานะคะ สวย กลุ่มนี้พอคำเลยค่ะ โอ้ยมันเหนียวค่ะทุกคน ก็บอกให้ตัดก็อย่างวะ เนี่ย <laughs> ป้าอ้นคิดว่ามัน จะดึงออกได้ มันดึงไม่ได้ค่ะ มันไม่ใช่เปลือก มันเป็นต้น เสียดายทากมาขโมยไปละ สวย อันนี้ก็สวยค่ะ โอ้เอหล่นอีกแล้วป้าอ้น ภาษาเขมรเขาเรียกว่าไดไม่เมียนกันยำนะคะ แปลว่าจับอะไรก็ไม่เคยอยู่มือนี่ค่ะ ดอกตะมุตะมิกำลังน่ากินเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินตามล่าหาต่อไปค่ะ โอ้ยเหยียบขอนไม้ มาเจอตรงนี้ก็บานเอ้ย <laughs> กำลังจะตัด ก็บานอลองชองแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะตัดเอาอันที่แมลงกินออก ต้นนี้ก็ต้นใหญ่มากนะคะ ทำไมมันออกมาแค่กระจุกเดียว กระจุกนี้ก็ไม่แน่ใจ น่าจะออกมาให้มันเยอะๆดกๆกว่านี้ วันนี้มีดป้าอ้นคมค่ะทุกคน หรือว่าอาจเป็นเพราะว่าเห็ดมันชุ่มน้ำหรือเปล่า มันถึงได้ตัดง่ายจัง ลืมเอาที่แปรงมาค่ะ โอ้ยเนาะ ได้อย่างเสียอย่างนะป้าอ้น ได้หน้าลืมหลังว่าสั้น โอ้ยสวย อันนี้มันคือเห็ดอีหยังว่ะ คือขายาวสวย แต่ป้าอ้นไม่รู้จัก น่าจะกินไม่ได้นะคะ นี่จ้า กว่าจะหาเจอก็จะต้องเล็มเอารอยทากออก ถ้ากินก็ไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย แมลงอีหยังล่ะนี่ ปัดค่ะปัด หูแมลงเยอะมากค่ะ โอ้ย ไม่เอาดีกว่า อันนี้ปล่อยไว้ให้แมลงกินนะคะ ดูค่ะ เพิ่งจะโผล่ยังเก็บไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ นี่ค่ะ มันยังน้อยเกินค่ะ ต้องรอให้ฝนตกอีกสักรอบนึง โอ้ยป้าอ้นจะมีเวลามาเอาไหมเนี่ย อันนี้ยังพอได้นะคะ เดี๋ยวจะเล็มเฉพาะตรงนี้นะคะ เล็มเฉพาะอัน นี่ค่ะ เอา หล่นอีกแล้วป้าอ้นนี่ แค่นี้ก็พอค่ะ เดินไปเดินมาแดดหายค่ะแต่ป้าอ้นก็เจอกลุ่มเล็กๆอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ นี่ค่ะตรงนี้อยู่ในร่มมากค่ะยุงเยอะ แล้วยังมีข้างล่างอีกนะคะเดี๋ยวป้าอ้นให้ดู นู่นค่ะใต้ขอนไม้เดี๋ยวเราตัดกันเลย อยู่ในหลืบแบบนี้ป้าอ้นกลัวทากนะคะเห็นรอยทากด้วยใส่ถุงมือค่ะ นี่อู้สวย สวยค่ะ ป้าอ้นแอบเห็นอันดอกเล็กๆทำท่าจะโผล่ แต่ว่าฝนมันหยุดเนาะมันก็เลยไม่โผล่เดี๋ยวต้องรอฝนอีกที แล้วอันนี้เจอทากกิน นี่เอาแต่อันสวยๆ แต่อันนี้แต่งแต่งหมวก ตัดแต่งได้อย่างสวยค่ะเมื่อกี้เจอทากจริงๆค่ะทากมันหลบอยู่ <laughs> ในหลืบ เจอรุ่นพอคำอีกแล้ว อยู่ตรงนั้นอีกสองดอกเดี๋ยวเราเอาไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันตะมุตะมิเดี๋ยวปล่อยไว้ รอบหลังมาจอบอีกรอบค่ะ วันนี้ไม่ค่อยจะหมานเลยค่ะทุกคน แต่ก็ยังพอได้ดอกตะมุตะมิไว้กินอ่าซุกี้ให้แซ่บๆนะคะกรุบกรุบกรอบกรอบๆค่ะ ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวเนาะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆที่ให้ป้าอ้นนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ป้าอ้นได้ทำคลิปดีๆขึ้นเรื่อยๆค่ะและเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบานสวัสดีค่ะ